ได้ยินแต่เสียงนะครับอีพ่อเสียงหวัดดี
ครับสวัสดีครับ
ว่าเป็นหยังอาว่าเป็นหยัง ต้องยูทูบเบอร์
อายุให้กินยากเนาะ
เป็นเป็นไดไปเที่ยวลาวบ่
โอ้ไปเที่ยวเล่าวกะชาวเล่าวเพิ่นก็ต้อนรับกับสู้ดีดีดีบ้านเมียงเสียงกระเดาบ่เคยได้กินงัวหันก็ได้กิน
อืมเอาไปกับหมูหันคือได้กินงัวหัน
แม่น ครับได้กินงัวหันหมูหันได้กินหมดครับ พี่น้องประเทศลาวเพิ่นก็ว่าโอ้ยเป็น เอฟ ซี พ่อเส็งเด้เพิ่นนะ
อืมโอ้ย เอฟ ซี หลายบัน
ครับ
บันนี้ลาถามเนี่ย ไปหัวไปเมืองลาวหอดเมืองลาวบ่คือลาถามบ่บ่
โอ้ฮอดอยู่ลูกก็ฮอดฮอดโอ้ยพอเหยียบตาย
หอดอีหลีบ่
ครับฮอดสุดยอดของเมียงเล่าวครับ
บ่ได้เบอร์บ่ได้ตั๋วเลยมันบ่
ครับบ่ได้ตั๋ว
หักดอกไปแซวกันเล่นนะครับพ่อเส็งได้หยังมาขายมื้อนี้
อันนี้เลี้ยง เออได้ควายแม่ลูกมานี่
อือหลายปานใดอีพ่อนี่
โอ้ยตั้งไว้เงียบเก้าห้าร้อย
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทลูกผู้ลูกแม่พ่อ
เออ เออวันนี้มีแต่นายห้อยซื้อกันเพิ่นปันในยี่สิบห้าหนึ่ง
อืม ลูกผู้ลูกแม่พ่อ
ลูกกู
ตาหักดีแต่บาทเนี่ย
เออว่ามันเป็นลูกบักข้าวเหนียวก็แล้วเอามาไว้นี่
<laughs> อาว่าเงี้ยลูกข้าวเหนียวจะมาสิบดอน
ครับมันมันบ่ดอนมันลูกข้าวเหนียว
อืม
นั่นครับ
เปิดพันบ่อีพ่อนี่
ฮะ
เปิดพันบ่คุณนี่
อันอันนี้พอบ่ทันได้ผ่อนกันผู้ใดอยากผ่อนก็ยังโทรมาเว้ากันกันผ่อนกันสิราคาเพิ่มขึ้นไปนี่จังน้อยครับ
อืม อืม ครับผมเอาอีพ่อผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
เออ ครับศูนย์แปดหก ศูนย์ห้าสามเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดครับ
หอดลาวอีหลีบ่
ครับฮอดแท้แน่นอน
หอดหอดแท้บ่
ครับเออบ่ได้ตั๋ว
<laughs> ขอบคุณหลายๆอีพ่อครับอยู่ดีมีแฮงนำกันนักพ่อนะ
ครับขอบคุณครับ